สวัสดีครับผม จตุรงค์ พลบูรณ์ครับหรือลุงรงค์โพธารามนะครับวันนี้ มาเล่นละครเรื่องแปดยอดมนุษย์ธรรมดารับบทเป็นคุณลุงบุญสร้างขับรถแท็กซี่ครับ ก็มีรถแท็กซี่อยู่คันหนึ่งที่เราสามารถที่จะติดตามคุณลุงบุญสร้างได้ คือรถแท็กซี่คันนี้ก็เป็นรถแท็กซี่ธรรมดาทั่วไปคุณลุงบุญสร้างก็เป็นคนธรรมดาทั่วไปเอ่อเป็นไม่ได้มีพลังวิเศษไม่ได้มีอะไรที่มันมันพิเศษกว่าคนอื่นแต่คุณลุงบุญสร้างมีที่ มีมีจิตใจที่ที่ดีแล้วก็อยากให้คนที่มาเจอคุณลุงบุญสร้าง ทำในเรื่องดีโดย ล้มเลิก เรื่องราวของความเลวร้ายแล้วหันมาสร้างเรื่องดีๆทำเรื่องดีๆจาก เรื่องดำๆให้ทำเป็นเรื่องขาวๆมาดูลุงรงเล่นดราม่านะไม่ตลกมากนะครับบางจังหวะก็มีบ้างเหมือนกันตลกเพราะว่ามันอดไม่ได้แต่ว่าแต่ว่าเรื่องนี้มันมันต้องมันต้องเล่นให้ดีอ่ะ ไปดูลุงดราม่าแล้วกัน ถ้าอยู่กรุงเทพแล้วไม่มีใครไม่เคยนั่งหรอกเคยขับแท็กซี่ยังเคยเลย เคยขับแท็กซี่ขับป้ายดำตอนนั้นอายุประมาณสักเล่นตลกใหม่ๆมันน่าจะเป็นงานเสริมก็เลยขับตอนเลิกงานตีห้า ตีห้าไปจนถึงแปดโมงเช้าขับได้ประมาณไม่เกินเดือนพอแล้วไม่ไหวแล้วเพราะว่าตัวเองเล่นตลกคาเฟ่เคยขับจริงๆมันเป็นรายได้พิเศษมีคนแนะนำไปก็ขับอยู่ได้เดือนหนึ่งก็ดีนะ มันรู้เพราะเราอยู่กรุงเทพมานานรู้เส้นทาง แต่คนขับแท็กซี่เนี่ย เหมือนกับเขาไม่มีอะไรในชีวิตเขาไม่มีอะไรแต่ส่วนใหญ่ที่ลุงเคย สนทนากับคนขับแท็กซี่มันมีอะไรดีๆให้เราเนี่ยได้คิดได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นลุงบุญสร้างในเรื่องนี้ มันมีสิ่งดีๆ ที่ต้องดูอ่ะต้องดูเลยอ่ะต้องดู ฝากละครนะครับอืมเอ่อท่านจะได้ดูละครเรื่องนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาที่จะถึงนี้นะ ยี่สิบสี่ พฤษภานะครับเอ่อเป็นตอนแรก สองทุ่มครึ่งทางไทย พี บี เอส นะครับหรือจะดูได้ใน VIPAdotme วิภา แอปพลิเคชันนะฮะ ดับเบิลยู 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 นะครับ VIPAdotme วิภาแอปพลิเคชันท่านได้ดูย้อนหลังด้วยได้แน่ๆเลยนะครับแล้วก็ เปิดตั้งแต่ตอนแรกเลยลุงบุญสร้างมาตั้งแต่ตอนแรกเลยท่านจะมีความสุขกับลุงบุญสร้างมีแอคชั่นมี มีมีสู้กันมีโอ้โหมีหลายแบบเลยมีตลกบางๆและมีดราม่าแบบหนักๆแล้วลุงจะเล่นให้ดีเลย